ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็ทางทีม Biosafety นะคะ เราจัดการอบรมนะคะ ความปลอดภัยทางชีวภาพ และการรักษาความปลอดภัยทางชีวภาพค่ะ เป็นหลักสูตรภาคภาษาไทยนะคะ เราก็จัดอบรมกันเป็นประจำนะคะ ปีละ 2 ครั้งนะคะ โดยที่หลักสูตรของเราเนี่ยก็เป็นหลักสูตรที่ได้รับการรับรองนะคะ จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ โดยที่เราก็มีความประสงค์จะให้ผู้ที่ทำงานในห้องปฏิบัติการนะคะแล้วก็ผู้ที่มีการถือครองเชื้อนะคะ หรือผู้เราเรียกว่าเป็นผู้ปฏิบัติการนะคะ ได้ทำงานอย่างมีความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการนะคะ เรารวมถึงน้องที่อาจจะเข้ามาทำงานใหม่นะคะแล้วก็อาจจะยังไม่มีประสบการณ์นะคะ ในการทำงานที่จะห้องปฏิบัติการได้อย่างปลอดภัยนะคะ เราก็เลยอยากจะให้ทุกท่านมาอบรมกันในวันนี้ค่ะ ก็หวังว่าจะได้รับความรู้นะคะ กลับไปแล้วก็ปฏิบัติงานห้องปฏิบัติการได้อย่างปลอดภัยค่ะ อบรมทั้งหมด 2 วันครึ่งนะคะ 2 วันแรกก็จะเป็นภาคบรรยายค่ะ แล้วก็อีกครึ่งวันจะเป็นภาคปฏิบัติค่ะ ค่ะก็จะมีเรื่องของตั้งแต่กฎหมายในประเทศไทยนะคะ ในการที่จะถือครองเชื้อหรือการทำงานกับเชื้อนะคะ จะมีเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในห้องปฏิบัติการนะคะ จะมีเรื่องของอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัย อุปกรณ์ Emergency ต่างๆนะคะ แล้วก็จะรวมถึงการรับมือในกรณีที่เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินในห้องปฏิบัติการนะคะ เกิดการรั่วไหลของเชื้อค่ะ แล้วก็รวมไปถึงความปลอดภัยของการใช้สารเคมีในห้องปฏิบัติการ แล้วก็การขนส่งเชื้อค่ะ แล้วก็สำหรับเวิร์กช็อปนะคะเราก็จะตัดมา 3 part สำคัญนะคะ ก็จะมีการออกแบบห้องปฏิบัติการค่ะ จะมีการถอดใส่ PPE นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการรับมือในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินในห้องปฏิบัติการค่ะ
ครับการอบรม Biosafety ในครั้งนี้นะครับผมก็รู้สึกว่ามีประโยชน์อย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในตัวของอาจารย์เอง ผู้ทำวิจัยเอง หรือว่านักวิทยาศาสตร์เองนะครับที่ทำปฏิบัติการทางด้านชีวภาพนะครับ ก็จะได้ทราบถึงความปลอดภัยในการทำปฏิบัติการต่างๆนะครับ ให้ตัวเองเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นครับ